สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นะครับ ตอนนี้เวลา 5 นาฬิกา 45 นาทีครับ วันนี้เวลาประมาณ 5 นาฬิกา 10 นาทีครับ ผมออกมานาแต่ตี 4 กว่าครับ 4 นาฬิกาเศษๆครับ ผมเห็นยานบินครับ เรียงกันเป็นแถวนะครับ ประมาณเวลาตี 5 10 นาทีนะครับ ผมเห็นอยู่ประมาณจุดนี้เหนือหัวผมนะครับ บินเรียงแถวกันนะครับ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ สันเมียนบ้านผมก็เอื้อนว่าบินไปทางอุบลนะครับ เรียงแถวกันประมาณมากกว่า 10 ลำครับ บินระยะสูงนะครับ สูงมากบ่ได้ยินเสียงนะครับ ผมเห็นอยู่ประมาณเหนือหัวผมนะครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาว่าสิถ่ายนะครับ หยิบมาปลดล็อกให้นั่นแล้วจ้อยครับ ลับตาไปแล้วครับ ปลดล็อกมานั่นแล้วก็ลับตาไป ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ถึงมันแจ้งนำครับ นะครับ เป็นยานบินนะครับ เรียงแถวกันประมาณมากกว่า 10 ลำนะครับ เบิ่งบ่ออกนะครับ บินในระยะสูงนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าเครื่องบินครับ ครับ ทีแรกผมก็คิดว่าเครื่องบินครับ แต่มาคิดเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าเครื่องบินมันคือสิบินเร็วแท้ครับ เร็วมากครับ บ่ถึงนาทีครับ ผมพยายามปลดล็อกโทรศัพท์ เดี๋ยวเอามาอีกเทื่อนึงกายไปแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ยังมืดอยู่นะครับ ตี 5 45 นาทีครับ ไผเห็นคือผมเนี่ยครับ ไผเห็นคือผมบอกมาได้เด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ